เนื้อหาการเจริญเติบโตก็อย่างที่รู้กันว่าข้อสอบ A-Level 40 ข้อเนาะเพราะนั้นมันออกข้อละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีละที่ว่าแต่ก่อนมันจะมีข้อที่แบบที่ออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเนาะมันมีเรื่องละข้อเพราะฉะนั้นข้อสอบที่ออกแต่ละข้อเนี่ยก็จะเฉพาะเจาะจงมา ปีนี้ก็ค่อยมาดูกันว่าข้อสอบมันจะเป็นยังไงสสวทไม่ได้ออก
พี่ใส่หูฟังไหม
ใส่ครับ ทำไมครับ อ่ะโอเคนิวได้ยินพี่ไหม ได้ยินอ่ะโอเค ถ้าไม่ได้ยินเนี่ยพิมพ์แชทบอกพี่นะ อย่างข้อแรกเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อสอบปี64ข้อแรกเขาบอกว่า นักเรียนคนหนึ่งศึกษาลักษณะตัวอ่อนของสัตว์3ชนิดอ่ะก็ให้มาลักษณะการเจริญของตัวอ่อนมาแล้วก็ให้บอกว่า A B C เนี่ยมันคือสัตว์อะไรนะครับ มาดูอันแรกก่อน ดู A ก่อนเนาะ A เนี่ยเขาบอกว่ามีการคลีเวจในบางส่วนของเซลล์ไข่ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าระยะคลีเวจเป็นระยะที่เป็นยังไงนั้นนิวจำได้ไหม คลีเวจคือระยะที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสถูกไหมครับมันจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสมากที่สุดเลย ไม่ใช่มากที่สุดดิ ก็คือแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งไมโทซิสให้ได้มากๆนะครับ อันนี้คือคลีเวจ เนาะ ทีเนี้ยคลีเวจเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการแบ่งเซลล์เลยเนี่ยก็คือตัวไข่แดง ไข่แดงเนาะ ถ้า นะครับ ถามว่ามีผลยังไงไข่แดงเนี่ยมีผลตรงที่ว่ามันจะไปยับยั้งการแบ่งเซลล์นะครับหรือทำให้การแบ่งเซลล์เนี่ยมันลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีไข่แดงจำนวนมากเนี่ย เนาะเวลามันคลีเวจหรือมันแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะไม่สามารถแบ่งเซลล์ได้ทั้งใบ คือแบ่งไข่ได้ทั้งใบนะครับมันแบ่งไม่ได้ เนาะ แต่ว่าถ้าเป็น <coughs> กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เซลล์ที่ไข่แดงเนี่ย ตั้งแต่ ระดับปานกลางลงไปจนถึงแบบอะเลซิทัลอันนี้เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะแบ่งได้ทั้งใบ เพราะฉะนั้นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่คลีเวจได้บางส่วนของเซลล์ไข่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีไข่แดงแบบโพลีเลซิทัลนะครับ แบบ polylecithal ซึ่งพวกที่เป็น polylecithal นะครับ นี่คือพวกไข่แดงมากเนาะ พวกที่เป็น polylecithal นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน จำได้ไหมนิว ได้ยินไหมเมย์ไม่ได้ยินไหมนิว
พี่ก็เอาไอพอดใส่หูสิ
อะไรนะ
เอาไอพอดใส่หู
นี่ไง AirPods ใส่หู
โอเค เดี๋ยวไปดูก่อน แป๊บนึงนะ
เมย์ขึ้นไปข้างบนได้ไหม แค่เมย์พูดอ่ะมันเข้ามาใน AirPods แล้วที่มันพี่บันทึกคลิปอ่ะลงใน YouTube อ่ะมันก็เข้าไปหมดเลย อ่ะ เป็น polylecithal นะครับ ก็จะมีพวก Reptilia เนาะสัตว์เลื้อยคลาน มี Reptilia มี Aves นะครับ แล้วก็มีกลุ่มพวกปลา Aves คือครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ ส่วน Reptilia สัตว์เลื้อยคลาน อ๋อเอเวียนสัตว์ปีก เบอร์แล้วพี่โทษที สัตว์ปีกเออโอเคโอเค ถ้าครึ่งบกครึ่งน้ำ เป็น มันจะเป็น mesolecithal ก็คือไข่แดงปานกลาง ไข่แดงปานกลางนี้ก็สามารถแบ่ง cleavage เนี่ยเซลล์เนี่ยแบ่งได้ทั้งใบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีบริเวณที่แบ่งได้มากบริเวณที่แบ่งได้น้อย แต่ถ้า polylecithal เนี่ยเรียบร้อยนะครับแบ่งได้แค่บางจุดเท่านั้น อ่ะโอเคเนาะ มีจุดตัดไหม เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเนาะมีจุดตัดไหม ตัดกบเนาะ ตัดกบ เพราะกบเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับไม่ใช่พวก polylecithal เนาะ ตัดกบตัดคางคก ถูกปะ เนี่ย ตัดได้2 choice ทีนี้นะครับก็เป็น2 3 4เนาะ อ่ะทีนี้ดู B ครับB เนี่ย นะครับ B เนี่ยเขาบอกว่ามีการ cleavage ในทุกส่วนของเซลล์ไข่ แต่จะได้ขนาดเซลล์ไม่เท่ากัน ถ้าบอกว่าได้ขนาดเซลล์ไม่เท่ากันเนี่ยแสดงว่าเป็นประเภทไข่แดงปานกลางนะครับ ไข่แดงปานกลางก็คือ mesolecithal เนาะ พวก mesolecithal ได้แก่พวก amphibian นะครับแล้วก็พวกปลาไม่มีขากรรไกรเนาะ ได้แก่ Amphibia ปลาไม่มีขากรรไกร ปลาไม่มีขากรรไกรนี่คือพวกไหนนะ ตะกี้นี้ศูนย์ให้ผู้สาวเจ้าของก็จะสอนเด็กทำไมไม่ขึ้นไปสอนข้างบน โอ้ เอามาต่อ เขาคงไม่เข้าไปดูใน YouTube พี่หรอกเนาะ พี่บ่นให้เขาเนี่ย เอามาต่อ ข้อ C อ้อเดี๋ยว B นี้ตัดได้ไหมอ่ะ B ตัดได้ไหม เออตัดนกเนาะ ตัดนก อึ่งอ่างกบใช่โอเค สองทีนี้อันสุดท้ายเขาบอกว่า มีถุงน้ำคร่ำ มีถุงน้ำคร่ำถ้าสัตว์ที่มีถุงน้ำคร่ำเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่มนะครับ ก็คือตั้งแต่ Reptilia เป็นต้นไป มี Reptilia เนาะมี Aves นะครับแล้วก็มีพวก Mammalia Mammalia คือสัตว์เลี้ยงด้วยน้ำนม อ่ะโอเค เพราะฉะนั้น ตัดตรงไหน ใช่ตัดปลาใช่ตอบข้อ3นะครับ เหมือนต้องใช้ความรู้ทั้งหมดอะ ข้อนี้ ใช่ต้องใช้ความรู้ไม่พอต้องข้อ C เนี่ยเป็นเรื่องอนุกรมวิธานนะC เป็นเรื่องอนุกรมวิธานก็ต้องใช้นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า จากภาพการเจริญ embryo ของสัตว์นะครับเนี่ยมันก็ไล่มาเลยเนาะนะครับก็ตั้งแต่ A จนถึง E นี้คือระยะ cleavage เนาะถ้าจำกันได้นะครับ A ถึง E คือ cleavage F เนี่ย blastulation เนาะส่วน G เนี่ย เห็นเป็นทางเดินอาหารละ เนี่ยเห็นเป็นทางเดินอาหารละ นะครับน่าจะเข้าสู่ organogenesis หรือไม่ก็ gastrulation นะครับแล้วก็ H นะครับจนเป็นฟีตัสละนะครับ โอเค มาดูทีละอันเขาถามหาข้อถูกนะครับอันนี้เป็นข้อสอบปี62ข้อที่1นะครับเขาบอกว่า โครงสร้าง G ก็คืออันนี้ เป็นระยะ blastula นะครับ blastula ก็คือ blastulation นั่นแหละถูกไหมครับซึ่งไม่ใช่เนาะ blastulation จะเป็น F ถูกไหมครับอัน G เนี่ยนะครับน่าจะ gastrulation นะครับ G เนี่ย <coughs> น่าจะ gastrulation อ่ะผิดเนาะ ข้อที่2นะครับเขาบอกว่า F เนี่ยนะครับเป็น cleavage ผิดเนาะ cleavage ก็คือ ถ้าจะเป็น cleavage เนี่ยก็คือตั้งแต่ A ถึง E นะครับ เนี่ย A ถึง E เขียนตรงไหนล่ะ A ถึง E เนี่ยเป็น cleavage ถ้า F เนี่ย F จะเป็น blastulation นะครับ ทันเนาะนิว โอเค ผิดเนาะ ข้อ3 บอกว่า นะครับ การแบ่งเซลล์ในระยะ A ถึง E A ถึง E เลยเนี่ยนะครับเป็นไมโทซิสอันนี้ถูกต้องเนาะเพราะ cleavage เนี่ยก็คือแบ่งแบบไมโทซิสนะครับ เช็คคำตอบนะครับ เขาบอกว่าข้อ4โครงสร้าง H นะครับโครงสร้าง H โครงสร้าง H นะครับเป็น embryo ระยะที่พร้อมฝังตัวกับมดลูกระยะที่พร้อมฝังตัวกับมดลูกนะครับก็คือระยะ blastulation ของมนุษย์เราเนี่ยจะฝังตัวในระยะ blastulation ซึ่งมันก็คือระยะ F ข้อ4เลยผิด แล้วก็ข้อ5นะครับ ถ้า A เนี่ยมีจำนวนโครโมโซม48เซลล์ อ๋อ48นั่น48แท่งน่าจะเป็น48แท่งถ้า A มีจำนวนโครโมโซม48แท่งเซลล์ในโครงสร้าง B จะมีจำนวนเท่ากับ24ไม่นะครับก็ต้องเท่าเดิม48ถูกไหมครับแต่ว่าแบ่งเป็น2เซลล์ถูกไหมเซลล์ละ48เหมือนกันเพราะเป็นการแบ่งแบบไมโทซิสไม่ใช่แบ่งแบบไมโอซิสนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ5ผิด ต้องเป็น48เท่ากันของแต่ละเซลล์นะครับ48แท่ง ทันเนาะนิวเนาะ ถูกไหมเนี่ยข้อนี้เนี่ย โอเค ทีนี้มาดูข้อ3นะครับ ข้อ3บอกว่าการจับคู่ระหว่างเนื้อเยื่อกับอวัยวะคู่ใดนะครับที่มีความสัมพันธ์กัน การจับคู่นะระหว่างเนื้อเยื่อกับอวัยวะใดมีความสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงกระบวนการ organogenesis เนาะ เดี๋ยวพูดไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ทำข้อนี้ด้วย ข้อเนี้ยข้อ4เราพูดถึง organogenesis organogenesis เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็น <coughs> ขั้นตอนที่เนื้อเยื่อทั้ง3ชั้นเนี่ยมีการฟอร์มตัวไปเป็นอวัยวะเนาะนะครับ ชั้นนอกสุดคือชั้น ectoderm ectoderm เนี่ยนะครับถ้าจำง่ายๆเลยด้านนอกสุดนะจะพัฒนาไปเป็นระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกนะครับพวกหูตาจมูกพวกนี้อวัยวะรับความรู้สึก ระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกอันนี้คือจำง่ายๆนะครับ อันต่อมาคือมีโซเนาะ มีโซเดิร์ม อันนี้ข้ามไปก่อน มาจำตรงนี้ตรงที่เป็นเอนโดเดิร์ม ชั้นในสุด ชั้นนี้จะอยู่ติดกับทางเดินอาหารนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพัฒนาไปเป็นระบบย่อยอาหารมันติดกับทางเดินอาหารเนาะนะครับ ถ้าดูรูป เนี่ย ถ้าดูรูปการฟอร์มตัวในระยะ embryo เห็นไหมครับเนี่ย นี่เนาะ มันจะสร้างทางเดินอาหารก่อนเห็นไหมมันจะเจาะทะลุนะครับเนี่ยมันจะเจาะทะลุ แล้วก็เป็นช่องอันนี้จะเป็นทางเดินอาหารนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นชั้นเอนโดเดิร์มเนี่ยก็คือชั้นสีเหลืองด้านในสุดเลยติดกับทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นถ้ามันติดกับทางเดินอาหารแน่นอนมันก็ต้องพัฒนาไปเป็นระบบย่อยอาหารถูกไหมครับอันนี้จำง่ายๆส่วนด้านนอกเนี่ยด้านนอกสุดเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็น ชั้นเอ็กโตเดิร์มพัฒนาไปเป็นระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกนะครับถ้าคิดไม่ออกให้นึกถึงผิวหนังผิวหนังเนี่ยจัดว่าเป็นอวัยวะรับความรู้สึกนะครับ ส่วนตรงกลางมีโซเนี่ยคือที่เหลือเลยนะครับอ่ะมา เพราะฉะนั้นชั้นเอนโดเดิร์มนะครับจะเป็นย่อยอาหารเพราะว่าอยู่ติดกับทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็ระบบไหนนะนิวที่เป็นระบบที่แยกออกมาจากระบบย่อยอาหารตรงคอหอย เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจนะครับ เพราะว่าระบบหายใจมันแยกออกจากกันเนาะออกจากระบบย่อยเนี่ยนะครับตรงคอหอยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วระบบหายใจนี้ก็เป็นส่วนของเอนโดเดิร์มนะครับที่พัฒนาแยกออกมา มันจะรวมระบบหายใจด้วย โอเคก็ดังนั้นเวลาจำเนาะมีโซเดิร์มก็คือที่เหลือเลย แต่มันก็ไม่ได้ว่าเป๊ะอะไรเสมอนะอันนี้พี่แบบหาวิธีจำง่ายๆให้เฉยๆนะครับ แบบให้เรานึกภาพเอาชั้นเอ็กโตนอกสุดก็ต้องเป็นผิวหนังผิวหนังเป็นพวกอวัยวะรับความรู้สึกซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทถูกไหม ชั้นเอนโดเป็นชั้นที่อยู่ติดกับทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นระบบย่อยแล้วระบบที่แยกออกมาจากระบบย่อยก็คือระบบหายใจดังนั้นที่เหลือให้เราตีไปเป็นมีโซเดิร์มแต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับไม่ได้เสมอไป อย่างข้อ3เนี่ย เขาบอกว่าการจับคู่ระหว่างเนื้อเยื่อกับอวัยวะคู่ใดที่สัมพันธ์กันนะครับอย่างข้อ1เนี่ย โนโตคอร์ดนี่ก็คือแกนพยุงร่างกายเนาะถ้าใครแม่นเรื่องอนุกรมวิธานละนะครับซึ่งโนโตคอร์ดจะพบเฉพาะคอร์ดาต้าถูกไหมครับ โนโตคอร์ดนี้เป็นเอ็กโตเดิร์มผิดนะครับโนโตคอร์ดนี้เป็นมีโซเดิร์ม เขียน meso เฉยก็ได้ meso นะครับบอกแล้วอะไรที่ไม่ใช่ ecto กับ endo ปัดไปเป็น meso นะครับ ข้อแรกผิด ข้อ2นะครับ เยื่อบุทางเดินหายใจอันนี้เราพูดถึงตัวเยื่อบุนะครับอันนี้จะมีความยากนิดนึงเพราะเราก็ต้องมานั่งคิดเรื่องทางเดินหายใจถูกไหมแต่อันนี้ต้องมีความแม่นนิดนึงนะครับ ถ้าเยื่อบุทางเดินหายใจนะมัน อ่ะจริงๆเราอาจจะตัดได้เพราะพี่บอกว่าหายใจเนาะระบบหายใจเนาะจะเป็น endoderm เนาะ นะครับจะเป็น endoderm แต่ว่าจริงๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น meso แต่ก็ตัดเล่นๆได้นะให้คิดว่าเป็น endo ก็ได้โอเคไม่ก็จะได้ตัดได้นะแต่ถ้าเอาถูกต้องก็คือจะเป็น meso นะครับ ระบบสืบพันธุ์ mesoderm อันนี้ถูกต้องนะครับ เรนตาเป็น endoderm ตาครับอวัยวะรับความรู้สึก ถูกไหม นะครับมันต้องเป็น ecto นะครับไม่ใช่ endo นะเป็น ecto ข้อ5เยื่อบุโพรงจมูก เยื่อบุโพรงจมูกอันนี้ก็ต้องเน้นความละเอียดอีกละเยื่อบุโพรงจมูกนะครับไอ้พวกเยื่อบุทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเป็น meso นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3ครับชัวร์สุด เวลาตอบนะพยายามหาข้อที่เรามั่นใจนะตอบอะไรที่มันแบบหลอกๆมาหรือแบบทำให้เราแบบไม่มั่นใจอย่างนี้อย่าไปตอบนะครับเอาอันที่ชัวร์ที่สุดที่เราคิดว่าเราชัวร์ อ่ะโอเคต่อนะครับ ทันนะนิว ทันนะโอเคโอเคไม่ทันบอกนะ ทีนี้อันนี้ข้อสอบปีไหนเนี่ย ปี63ให้ภาพมา ข้อนี้เนาะ การศึกษาการเจริญของ ABO ของกบ ให้ เสียงอะไร นิวได้ยินเสียงเหมือนพี่ไหม ยิ่งแต่ฟัง The Ghost บ่อยอยู่ด้วย อ๋อแมวโอเค แมวแมวแมว ช่วงนี้ออกติวต่างจังหวัดนี้คือฟัง The Ghost เป็นเรื่องปกติไปเลย มันทำให้ไม่ง่วงดี ลองดูลองดูลองดูนิว อ่ะข้อสี่ ข้อ4เนาะ อันนี้ระยะ gastrula gastrula เนี่ยก็คือ gastrulation ดังนั้นเนี่ย มันมีการแบ่งเนื้อเยื่อออกเป็น3ส่วนแล้วนะหลังจากที่มันทำเป็นทางเดินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ไม่ใช่สีย้อมอย่างจำเพาะที่เซลล์ embryo ที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ ชั้นละ2สีเนาะ โดยใช้สีที่มีความคงทนไม่เป็นอันตรายอ่ะโอเคจนสุดท้ายได้เป็น organogenesis นะครับ ก็เนื้อเยื่อพวกนี้ก็จะติดสีต่างๆนะครับติดสีต่างๆคำถามคือเซลล์ในชั้น ectoderm เซลล์ในชั้น ectoderm ของ embryo จะถูกย้อมด้วยสีอะไรบ้างซึ่งพี่เคยพูดไปแล้วว่า ectoderm เนี่ยมันจะเป็นระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึก เนาะ ectoderm นะจะเป็นระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกเพราะนั้นถ้ามาดูปั๊บถามว่าอันไหนก็ต้องเป็นอันไหนนิว สมองกับเลนตาเพราะนั้นจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับเป็นคำตอบแดงกับน้ำเงินคือข้อ4เนาะ โอเค จะเห็นว่าข้อสอบมันจะวนนะครับถ้าการเจริญเติบโตหนึ่งมันจะไปวนเรื่องไอ้พวก cleavage blastulation gastrulation นี่แหละนะครับก็ต้องอาศัยความแม่นอย่างกรณีของข้อ1เนี่ยนะครับอันนี้คืออาศัยความแม่นล้วนๆนะครับ ความแม่นนะครับ ส่วนข้อ 3ข้อ4เนี่ยก็ต้องอาศัยความจำนะครับเนาะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับแนวข้อสอบก็จะประมาณนี้นะครับมีอยู่4ข้อ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ พาต่อนะครับเรื่องถัดไปเลย นะครับ พักก่อนไหมนิวอยากพักไหมหรือต่อได้เลย หนูได้หนกนะเดี๋ยวหนูทำข้อสอบนะ ต่อเลยนะเรื่องการไหลเวียนโลหิตนะ เดี๋ยวพี่ตัดคลิปตรงนี้ก่อน โอเค